สวัสดีครับโค้ชแก็ปนะครับ วันนี้จะมานะครับเข้าสู่ช่วง Q&A นะครับถามตอบทุกเรื่องเกี่ยวกับ Inline Skate นะครับโอเค
สวัสดีค่ะโค้ชอยากทราบว่าการกลับล้อมีเพื่ออะไรคะ
การกลับล้อนะครับ มีไว้เพื่อ ยืดอายุการใช้งานของล้อสเก็ตนะครับแล้วก็เป็นการ reset center ของล้อใหม่นะครับเพราะว่าเวลาเราวิ่ง เราถีบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งของล้อครับที่อยู่ด้านใน สมมติว่านี่คือ ขาซ้ายเนาะ ล้อตรงเหลี่ยมตรงเนี้ยมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพื้นที่เราเล่นอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้ล้อเนี่ยสึกหรอไปเรื่อยๆ พอวิ่งไปเรื่อยๆล้อมันจะแหลมด้านหนึ่งนะครับ จาก center เดิมที่มันอยู่ตรงปลายโค้งใช่ไหมครับเวลาเรา single leg หรือเวลาเราไถไปตรงๆเนาะมันก็จะปริ้นไปอยู่ข้างๆนะครับทำให้ เรื่องขององศาหรือเรื่องของ balance เนี่ยมันเพี้ยนไปดังนั้นเราเลยต้องหมั่นที่จะกลับล้ออยู่สม่ำเสมอ
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเราต้องเปลี่ยนตอนไหนหรือเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนคะ
เปลี่ยนก็ถ้าโดย ส่วนมากนะครับก็จะอยู่ประมาณ3เดือนนะครับ6เดือนอะไรเงี้ยก็กลับทีนึงแต่ถ้าเราไม่ค่อยได้เล่น หรือเราขี้เกียจเราก็ ปีหนึ่งก็ได้นะครับหรือคนที่ซีเรียสในเรื่องของการเล่นที่ โอเคแบบดีๆเลยก็ เดือนละครั้งก็ได้ครับอยู่ที่เรา
เวลาที่เราเปลี่ยนเราจำเป็นต้องล้างลูกปืนด้วยไหมคะ
ก็ อยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรถ้าเราจะแค่กลับล้อเฉยๆก็ไม่ต้องล้างปืนลูกปืนก็ได้แต่ไหนๆส่วนมากแล้วเวลาเรากลับล้อใช่ไหมเราต้องถอนล้อมาเนี่ย เราก็ล้างลูกปืนไปเลยมันก็เป็นการที่ ให้แบบมันเสร็จเรียบร้อยในทีเดียว มันก็จะทำให้การเล่นของเราเวลาเราล้างลูกปืนเรากลับล้อเสร็จเนี่ยทำให้มัน ได้อรรถรสที่ดีไปเลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กลับล้อจะมีข้อเสียอะไรบ้างไหมคะ
ถ้าไม่กลับล้อเลยใช่ไหมครับมันก็จะส่งผลให้ล้อของเราเนี่ย อายุการใช้งานสั้นนะครับแล้วก็ นะครับองศาเวลาเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้เวลาเราเลี้ยวหรือเวลาเราทรงตัวเนี่ยมันอาจจะเกิดการผิดเพี้ยนหรือการ ทำให้มันยากขึ้นก็ได้นะครับ
แล้วเวลาที่เรากลับล้อนานแค่ไหนคะที่เราจะรู้ว่าเราต้องเปลี่ยนล้อใหม่เลย
เวลาจะเปลี่ยนล้อใช่ไหมครับสังเกตได้ง่ายว่าถ้าเราเริ่มเห็นว่าตัวเนื้อยาง PU อะครับมันเริ่ม ถูกกินไปจนใกล้ถึงแกนเนี่ยหรือแกนมันเริ่มโผล่มาเนี่ยอันนี้คือเป็นสัญญาณว่าต้องเปลี่ยนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงแกนมันเนี่ยส่วนใหญ่โค้ชเวลาเล่นๆไปถ้ามันเริ่มแหลมๆแล้วมันเริ่มแบบทู่ๆแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนเลยครับเพราะว่าล้อลูกหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับนะสู้เราเอาเรื่องของอรรถรสในการเล่น ที่ดีดีกว่า ก็อยู่ที่เรา
เวลาเราเปลี่ยนถ้าเราขันหลวมเกินไปจะเป็นยังไงบ้างคะ
เวลาขันหลวมไปใช่ไหมครับก็มันจะทำให้เกิดอันตรายนะครับสังเกตง่ายๆว่าถ้าเราเล่นๆไปแล้วเรา รู้สึกว่าได้ยินเสียงแปลกๆนะครับเช่นแบบเสียงก๊อกแก๊กเวลาเรา ลงสเก็ตกับพื้นนะครับหรือเวลาเรา gliding เราไหลไปเนี่ยมันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือมันรู้สึกว่าเวลาถีบมันลูกปืนไอ้ตัวลูกปืนมันคลอนหรือตรงล้อมันคลอนเนี่ยก็ให้เรานะครับเอาหกเหลี่ยมรีบไปขันเลยครับก่อนที่มันจะหลุดแล้วน็อตมันหายหรือเรา สะดุดล้มนะครับมันก็เป็นอันตราย
แล้วถ้าเราขันแน่นเกินไปจะมีผลเสียอะไรไหมคะ
เวลาขันแน่นไปใช่ไหมครับถ้าสำหรับรองเท้าสเก็ต ดีๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดบางแบบบางยี่ห้ออาจจะเป็นแบบในโซนของจีนเนาะแบบถูกๆเนี่ย บางทีจะเกิดการเบียดได้ถ้าตัว spacer ข้างในครับมันมีขนาดเล็ก มันไม่ match กับขนาดของล้อและเฟรมนะครับ ก็ถ้ามียี่ห้อหน่อยส่วนใหญ่ขันแน่นไปเนี่ยไม่มีผลครับแค่อาจจะขันยากกว่าเดิมเวลาเราจะเอาล้อออกมานะครับนะก็นะครับถ้า แน่นไป ขันแน่นไปแล้วล้อมันเบียดมันฝืดเนี่ยก็ให้หา spacer ที่มัน match กันกับตัวล้อและเฟรม แล้วก็เวลาขันเข้าไปเนี่ยโค้ชแนะนำว่าให้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับจับตรงตัวหกเหลี่ยมและขันนะครับถ้าเราใช้ทั้งกำปั้นเนี่ยมันจะแรงเกินไปเวลาเราขันแรงเท่าไหร่นะครับเวลาขันออกมาเนี่ยมันจะต้องใช้แรงมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับบางทีจะเกิดการเสียหายต่อ อุปกรณ์หรืออะไหล่ได้เพราะว่าถ้ามันหลวมขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่งยากในการเอาออกมากเลยครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้ล้อเดิมอยู่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนล้อแค่บางล้อเช่นเปลี่ยนเป็นล้อไฟบางล้อจะมีผลอะไรไหมคะ
ก็ในเรื่องของการเล่นใช่ไหมครับล้อไฟเนี่ย ด้วยตัวที่มันเป็นไดนาโมเป็นแม่เหล็กข้างในแล้วก็อาศัยการหมุนของล้อให้เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผล ในเรื่องของความฝืดเข้ามาแต่ถามว่าเวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเราแทบไม่รู้สึกหรอกครับ นอกจากว่า ล้อมันจะไปเบียดกับเฟรมแล้วมันฝืดอันนี้โอเคมีผลแต่ถ้าเกิดเราแค่เปลี่ยนล้อบางล้อเนี่ยมันก็แทบไม่มีผลอะไรครับมันก็ในเรื่องของ อรรถรสในการเล่นมากกว่า
แล้วถ้าเราสลับสมมุติว่าเรามีล้อเก่าอยู่แล้วเอาล้อใหม่มาใส่กับล้อที่สึกแล้วจะมีความแตกต่างหรือว่ามีผลเสียอะไรไหมคะ
ล้อใหม่กับล้อเก่า ก็มีผลครับเพราะว่าล้อใหม่เนี่ยถ้าเราใช้ล้อที่เขียนว่าขนาดเดียวกัน ล้อใหม่เนี่ย มันจะไม่ผ่านการเสียดสีการสึกหรอมันก็จะขนาด ใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าล้อที่ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เล็กๆๆๆลงเพราะว่ามันสึกหรอไปเรื่อยๆครับเวลาเรามาเล่นด้วยกันเนี่ย มันก็เท่ากับว่าหน้าสัมผัส ของพื้นเนี่ยมันก็สัมผัสแค่เฉพาะล้อที่ล้อใหม่นะครับแล้วยิ่งถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเช่นล้อใหม่อยู่ตรงกลางล้อเก่าอยู่ หน้าหลังถ้าคนที่จะไปเล่นแบบอารมณ์แบบสลาลมเนี้ยอันนี้ดีเพราะว่าเป็นเหมือนการเซตล้อแบบ rockering แบบ หน้าหลังมันเล็กกว่าอะไรเงี้ยทำให้เลี้ยวได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคนที่เล่นแบบแฟลตก็คือล้อเท่ากันหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ล้อใหม่เนี่ยอายุการใช้งาน สั้นลงนะครับ เพราะว่ามันต้องรับภาระรับแรงเสียดทานอยู่แค่ล้อที่ใหม่ ส่วนล้อที่เก่าเนี่ยก็ไม่ได้สัมผัสก็ทำให้เวลาเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะครับ มันก็ทำให้เวลาเราเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะตื้อเพราะว่ามัน การกระจายน้ำหนักตัวมันไม่ได้เท่ากันทั้งสี่ล้อ
อย่างนั้นถ้าโค้ชแนะนำเวลาเปลี่ยนล้อควรเปลี่ยนพร้อมกันทั้งหมดถูกไหมคะ
ใช่ครับถ้าเราเริ่ม สมมติเราซื้อคู่ใหม่มานะครับเวลาเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราจะเปลี่ยนก็ให้เปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น ทีเดียวเพราะว่ามันจะไม่งงนะครับ มันจะไม่ต้องมาดูว่าเฮ้ยล้อไหนมันสึกแค่ไหนแล้วเราต้อง set up ยังไงให้มันแบบพอดีอะไรเงี้ยมันก็จะลดขั้นตอนตรงนั้นไป ทำให้มันสะดวกมากขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ ถ้ามี ข้อสงสัยหรืออะไรจะเพิ่มเติมโค้ชอยากให้โค้ชทำออกมาเป็นแบบความรู้อะไรต่างๆ เกี่ยวกับ inline skate ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามได้ที่ทาง Channel นะครับโค้ชแก๊ปแล้วก็ทาง TikTok ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทาง Line @coachgap ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอโค้ชแก๊ปขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ